อ่าสวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Zombie Evil USA นะครับผม อ่า แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร First Play นะครับผม ผมก็ไม่เคยเล่นก็เป็นครั้งแรกเลยนะผม พร้อมกับท่านผู้ชมเลย แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนเคยเล่นหรือเปล่านะครับผม อ่า แล้วก็ไป เราไม่เอานะครับผม How to play เราไม่ต้องการนะผม ไปลองดิบๆกันนี่เลย อ่า The Survivor นะครับผม ใคร เอาใครไปได้ เอาคนแก่ไปไหม เฮ้ย เราต้องเอานินจาดิ เอานินจาไปเลย โกรนะครับผม เริ่มกันเลยนะผม ผมดูแค่ตัวอย่างนะ ผมไม่รู้มันทำอะไรได้เนี่ย อ่า อันนี้เดิน อันนี้ยิงนะผม อ่า จะเหมือนกับ Gen Y ดูจากอารมณ์นะครับผม เดี๋ยวเอา เอ้ย เดี๋ยว เอาเสียงขึ้นนะ วิ่งครับผม เขา ผมไม่รู้ว่าเขาจะ เอ้ย อย่าเข้ามาสิ ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราเล่นไปถึงไหนนะครับเนี่ย รู้แต่ว่าผมจะวิ่งอย่างเดียวละ เออ เออ ไม่ต้องเข้ามา เก็บตังค์ได้ สิบหก บาทแล้วนะ สิบหก ยี่สิบเอ็ด เหมือนจะได้ตัวละ ห้า บาทนะครับผม อ้าว บางตัวก็ได้ สิบ บาทนะครับผม โอ้ มีไม้ด้วย มีตัวไม้ ล็อกไม้ทุบเป็นไง ทุบนะครับผม อ่า แค่เนี้ย อันนี้ทำอะไร ทำอะไรไม่ได้เลย แม่พยาบาล อันนี้ทำอะไรได้ อันนี้ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ครับผม ซื้อของซื้ออะไรก็ไม่ได้ครับผม ตังค์น้อยนะเนี่ย อ่ะ เลเวลสองแล้ว มา ดูซิว่าเราจะเล่นไปถึงเลเวลไหนนะผม บับนะ โดนกัดแล้วนะผม คิดว่าเราต้องถนอมลูกปืนแล้วนะเนี่ย ผับ ไป ไป เออ เอาไม้ทุบสองทีตายนะผม ใช้ลูกปืนกว่าจะยิงตายนะผม พับ พับ เออ ทุบหัวแตก เป็นไงล่ะ ห้าสิบเอ็ดบาท ห้าสิบเอ็ดบาทแล้ว เออ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงซาวไหมนะผม แต่ว่าเสียงในสายสมูทอล์กผมนี่แม่งโคตรดังอะ วิ่งต่อไปนะผม จะเล่นได้นานขนาดไหน เลเวลอะไรต้องไปดูนะครับผม สาวยิกนะผม เออ เออ นินจานี่เขาใช้ปืนนะสมัยเนี้ย ไม่ได้ใช้ อ่า เลเวลต่อไปแล้ว ซื้ออะไรได้ ซื้ออะไรไม่ได้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตังค์เลย เฮ้ยอะไร ขึ้นรถได้ไหม ขึ้นไง ยึดเค เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นรถยังไงอะ ยึดเค ขึ้นรถได้ด้วย โอ้ยโอ้ยมันนะผม รถนี่เราบังคับไม่ได้นะ บังคับแล้วมันร่วงเลย เป็นไง เหยียบกันเละเทะนะครับผม เออ ผ่านด่านแบบนี้สบายนะครับผม อ๋อ คิดว่า ไม่ต้องไอ้นี่มั้ง ไม่ต้องรักษาหรอก ลุยกันต่อเลย ผับ ผับ โอ้ เออ เฮ้ย สามทีเลยเว้ย เออ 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 อย่ายุ่ง ปล่อย ปล่อยไป หลบไปนะครับผม ใส่เสื้อลายสก๊อตนี่ เขาเรียกว่าต่างด้าว นั่นเนี่ย ต่างด้าวหรือต่างดาว ไม่รู้นะครับผม หน้าตาอย่างนี้ อืม อืม ตัวเขียวอย่างนี้สงสัยไม่อาบน้ำมานานนะครับผม ไม่งั้นก็ต้องไปดูเดอะฮัก เอาสีมาพ่นเล่นไม่ดีนะครับผม เอามาพ่นใส่ตัวเอง ไปตกถังสีที่ไหนมา เฮ้ย สรุปเกม อ่า Zombie Evil USA เนี่ยมันแค่นี้ใช่ไหม ด่านที่ห้าแล้วครับผม โดยที่วิ่งไปแล้วก็ตีไปไม่มีประโยชน์อะไรเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ทำอยู่แค่เนี้ย อืม เฮ้ย ดีเทลเกม ทำไม เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลังอะไร ข้างหลังอะไร อย่าทำให้ตกใจนะครับผม หัวใจจะวาย เอ้ย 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 โอ้โห หน้าขาววอกแถมวิ่งไวขนาดนี้ อย่าโผล่มาดักนะ เฮ้ย ตายทีเถอะ หลายทีแล้ว เออ อือ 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 ทุบหัวแบะ อืม อืม ให้มันรู้ เออ เอ้ย อือ อือ โดนกัด โดนกัด เออ มันจะหนังเหนียวตายยากเกินไปละ หนังเหนียวเกินไปละ แล้วมันโดดถอยหลังอย่างนี้ก็จิงโจ้นะผม โอเค เลเวลต่อมาละ ใกล้แล้ว ผมคิดว่าน่าจะได้ปืนใหม่แล้ว เลเวลที่หกกับลูกกระสุนปืนเหลืออยู่แค่นี้ เฮ้ย โอ้ย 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 มั่วละ มั่วละ เฮ้ย มันกัดเจ็บอยู่นะเนี่ย จะผ่านไหมเนี่ย ไอตัวหน้าขาวนี้ระวังนะผม เออ ได้ห้าร้อยแล้ว เออ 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 ไอตัวข้างหลังช่างมันวิ่งหนีไว้ก่อนนะผม เออ โผล่มาทำไม เราจะพยายามไม่เสียเวลามาก เออ เออ อย่าวิ่งมา ตกใจรู้ไหม อือ อือ ตายยากตายเย็นนะผม อันนี้ได้ไหม ช็อกกันเป็นไงล่ะ โอ้แจ่มนะครับผม แต่ลูกน้อยไปหน่อยปะเนี่ย ทำไมเราซื้อลูกได้วะ อ่า ซื้อพยาบาล หมดตัวกันเลยนะผม หรือว่าเจ็ดกับปืนลูกซองเป็นไง มัน เอ้ย โอ้โห ปืนลูกซองกูแม่งไม่แรงเลย อือ ไม่พ้นไม้เหมือนเดิมนะครับผม มัน เออ เออ ยังกับเล่นปิดตาตีอะไรสักอย่างนะครับผม นี่ไง ฟาดหัวแตก โอ้โห ยิง สามนัดนะครับผมต่อตัว ใช้ได้ไหม ไหวปะ โอ้ ผ่านแล้ว เชอะนะครับผม เลเวลแปดแล้ว อีกสองด่าน อีกสองด่านตัดคลิปเลย ถ้า detail มีงี้นี่ รับรองว่าไม่มี part ต่อไปแน่นอนเนี่ย อะไรวะเฮ้ย อุตส่าห์ลบซอมบี้เอทสามทิ้ง เพื่อจะได้เอาเกมใหม่มา มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะผม detail มันน้อยมาก ให้วิ่งอย่างเดียวเลยเนี่ย ลูกก็จะหมดแล้วนะครับผม เหลือสี่ลูกแล้ว เจน วาย ยังน่าเล่นกว่านี้ก็ เชี่ยลูกหมด โอ้โห ปืนสั้นนี่อย่ามีเลยดีกว่า อือ อือ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าลุม อย่าลุม เอ้ย อย่าลุม บอกว่าอย่าลุมไม่ฟังกันเลย เออ ไอ้นี่ ลุมอย่างเดียวเลยอะ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ย ซื้อลูกปืนไง อืม อะไรวะ ซื้อลูกปืนก็ไม่ได้นะครับผม อ่ะ ขึ้นรถลุยกันนะครับผม อ่า เหยียบไส้ตรงไส้แตกชนแหลกไม่เหลือนะครับผม ชนมันเข้าไป โอ้ย อย่ามาขวางทาง โอ้โห ด่านแบบนี้มีอีกไหม ปืนอะไร เดี๋ยวเรามาซื้อไอ้นี่แล้วกัน น่าจะเป็นปืนรัวปะ โอเค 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 ด่านนี้แล้วก็ เออ ผมไม่รู้มันซื้อลูกไงนะเนี่ย เดี๋ยวได้ปืนแล้วมาลองปืนด่านหนึ่งแล้วก็ตัดคลิปกันนะครับผม ตอนนี้ตีไอ้สองตัวข้างหน้าก่อน เออ อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง เอ้ย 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 ตาย แต่เยอะเกินไป เยอะ วุ่นวาย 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 วุ่นวายเกินไปแล้ว วุ่นวาย เยอะ เยอะ เยอะไปไหน เยอะไปไหน เยอะไปไหนวะเฮ้ย เยอะไปไหนละเฮ้ย อืม อืม ตายยากนะฮะ ลูกซองก็ถือจังเลยทิ้งไปบ้างก็ได้นะครับผม ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนี่ย เฮ้ย ตัวใหม่ ตาแดงด้วย ตายยากใช่ไหม น่าจะตายยากนะเนี่ย ดูจากอาการ เฮ้ย เออ ตายเถอะ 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 ตายทิ้ง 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 เฮ้ย ไม่ตายว่ะ ไม่ตายแล้วมาขวางทางเนี่ย โอ้โห โอเคครับผม เดินมาลองปืนนี่เลยไหม เย็ดเค ปืนมาแบบนี้ รักษาพยาบาลด้วย อ่า ด่านที่สิบเอ็ดครับผม เราจบด่านนี้ โอ้โห โอ้โห แม่ง อะไรวะเนี่ย เปลืองลูกนะผม เปลืองตังค์ชิบหายเลย แม่ง ไม่ได้แรงอะไรเลย ปืนอะไรก็ไม่แรงสักอย่าง สักอย่างเลย ดูดิ แล้วลูกหมดก็ไม่ ไม่รู้วิธีซื้อลูกด้วยเนี่ย เหลือเก้าลูกแล้ว เอ้ย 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 นี่มันไม่กัดแล้วมันเอามือทุบเอานะ นะครับผม คิดว่าเป็นเด็กตบแปะไงฮะ ตบแปะเหรอ ไม่ได้ตบแปะนะเว้ย เฮ้ย เออ ผ่านแล้ว จบนะครับผม ออกเถอะนะ โอเค ผมรู้ออกไง เดี๋ยวผมตัดคลิปไว้ก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ใน part อย่าว่ามี part หน้าเลย น่าจะมี part เดียวนี่แหละนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในเกมหน้านะครับผม เกมอะไรก็ไม่รู้แหละ ไปตามดูกันเอานะครับผม แล้วเจอกันนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ